คุณผู้ชมค่ะ และแล้วละครที่เรียกได้ว่าครบรสทั้งสุขเศร้าเคล้าน้ำตาแถมยังแฝงด้วยข้อคิดต่างๆนานาไว้มากมายอย่างเพลิงทรนง ก็จะได้บทสรุปกันแล้ว แต่ก่อนที่ละครจะลาจอไปเจนั้นซ้ายขอเก็บตกด้วยเบื้องหลังฮ่าฮ่า
ธุระของผมมันไกลนะ
ไกลแค่ไหนฉันก็จะไป ว่ามา นายจะ นายจะให้ฉันขับไปที่ไหน
ผมจะไม่ไปไหนทั้งนั้น จนกว่าผมจะทำ
ผมว่าคุณแม่น่าจะปล่อยให้เพลิงเอาน้ำซุปนั่น
คุณแม่มัวแต่หัวเราะแบบเนี้ย ไปไม่ถูก
ไม่ต้องห่วงนะ คืนนี้ฉันเล่นละครตีหมด
ผมขอนั่งด้วยนะครับ
ขอโทษค่ะฉันมีนัดแล้วกรุณาไปที่อื่น คุณยายจะเป็นอะไรหรือเปล่าคะคุณแม่
คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งคนอยู่กันเยอะแยะช่วยกันดูแลเลย
เฮ้ยพี่นัท บอกเราพอโรงแรมตับ คุณนัทได้
และแกก็คงคิดสินะ ว่าเมื่อไหร่ที่คุณยายเป็นอะไรไปเนี่ย แกก็จะฉวยโอกาส อ้างสิทธิ์ความเป็นหลานมาฉกฉวย
ที่บอกให้แม่ช่วยปิดอ่ะ ผม ลืม
<laughs>
คุณหญิงแม่ ให้ดิฉันนอนเป็นเพื่อนแทนป้าผ่องนะคะ
ป้าผ่องป้าสำ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยจริง อุ้ย อุ้ย